สวัสดีครับเข้าสู่รายการเจาะข่าวชาวแก๊งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ GTA Server Bluemoon นะฮะ ตอนนี้เป็นภาวะวิกฤตเลยครับ คือเครียดโคตรๆเลยนะ คือ GTA หลายๆเซิร์ฟนะ โดนไล่ปิดไปแล้วนะครับ เนื่องจาก <laughs> มีกฎบ้าบอคอแตกเหี้ยไม่รู้นะ แบนเกม 10 เกมนะฮะ แบนที่อะไรบ้างครับ โอ้ไร้สาระครับ ไอ้เหี้ยมึงแบนเหี้ยไม่แบน แบน God of War ไอ้สัตว์ แบน Resident Evil เจาะจงนะภาค 4 ไอ้สัตว์ภาค 6 เขาออกมาแล้วไอ้เหี้ยเขาเล่นกันดีกว่าภาค 6 ไอ้เหี้ยนะ เข้าใจไหม Hitman แบนไหน ภาค Blood Money มึงเจาะจงภาคหาพ่อครับนะ GTA โอ้โห แล้วใหญ่ครับ คือผมพูดเลย ว่าไอ้กฎบ้าบอคอแตกแบบเนี้ย ไร้สาระ คือชีวิตอะ คนเราครับ มันกำหนดตัวเองได้ครับ มันไม่เกี่ยวกับเกมหรอกครับ คุณจะบอกว่า GTA ทำให้คนเสื่อม มีการใช้คำหยาบกันมากมาย โอ้ยเหี้ยไม่จริง กูอะนั่งเล่น Angry Birds นะเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ยแข่งกัน 1-1ไอ้สัตว์กูยิงหมูไม่โดนแม่งด่ากูควายไอ้เหี้ยโธ่ไอ้สัตว์ มันมาวางวงแบน GTA ครับ โอ้ไม่ไร้สาระฮะคือ GTA Server มันเป็น ที่ทำให้คนแบบมีสติฮะแบบคิดได้ฮะแบบว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้ครับเกิดขึ้นในเกมอ่ะแล้วจะทำให้เราตายตายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เราเกิดใหม่ใช่ไหมฮะ แต่ผมคิดได้ครับ คนเราตายไปเกิดใหม่ เกิดไม่เกิดไม่เกิดใหม่แล้ว ใครจะไปเกิดใหม่ได้ครับ จริงไหมผมคิดได้ไง คนนะครับ มันมีวุฒิภาวะพอมันคิดกันได้หมดทุกคนนะฮะ ต่อให้เป็นเด็ก1 ขวบมันก็คิดได้ว่าตายไปแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ฮะ พูดจริงๆ ก็คือทำแบบนี้เราต้องตายแน่นอนครับ เราทำแบบนี้เราติดคุก แล้วไม่ต้องมาทำดิครับ เรารู้ไง เรามีวุฒิภาวะพอ เรารู้อะครับ คุณจะประกาศแบนเนื่องจากเด็กน้อยเด็กน้อยกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอทุย เด็กน้อยกะโหลกกะลาไป ฆ่าคนตายไปจี้แท็กซี่ไร้สาระไม่เกี่ยวฮะเขาอาจจะเล่น Angry Birds แล้วแบบยิงหมูไม่โดนแค้นไปฆ่าแท็กซี่ก็ได้ฮะ เกี่ยวอะไร GTA จริงไหม GTA มันมีอะไรผิดแหละครับ จริงไหมผมก็เลยอยากจะพูดนะฮะ เกมเนี่ยมัน ไม่เกี่ยวกับชีวิตหรอกครับ ชีวิตคนเรามันกำหนดตัวเองได้ฮะ คือควบคุมตัวเองได้ Live your life ครับ ชีวิตคุณน่ะคุณต้องกำหนดตัวเองนะครับ คุณไม่ให้มาไร้สาระทำตัวอย่างเงี้ยที่ GTA เนี่ย แบบมันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนนะคือ คุณเนี่ย GTA มันจะสอนให้คนแม่งโกงกินประเทศชาตินะไม่ใช่ฮะอันนี้ผมพูดแรงเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ ก็ผมพูดออกมาแล้วนะ ผมก็ยอมรับครับ คือ ผมอยากจะพูดจริงๆเป็นความในใจของผมนะ ที่ผมจะบอกพวกคุณนะครับ คนที่มาไล่ปิดเซิร์ฟฮะ คือตอนนี้ถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะไม่ ก็ถ้าโดนปิดไปก็ ไม่ต้องตกใจฮะ ก็คือโดนปิดนะฮะ <laughs> ก็ไว้พูดกันต่อนะครับ คือผมพูดจริงๆฮะ นะ ภาษาอังกฤษหลายคำฮะก็นะครับ ได้มาจาก GTA ครับครับผม ครับผมก็เลยจะพูดถึงนะ นี่คือสังคมของ Gta นะครับ ไม่มีอะไรที่อ๋อสัน <laughs> ใครมาอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ยครับ อย่างเขาขับรถมาเขาก็ทำมาหากินสุจริตนะเขาไม่ทำมาให้ใครเดือดร้อนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเขาไม่ทำอะไรผมนะอ้าวเขามาหาผมทำไมครับ ครับ ผมก็พิมพ์ตอบโต้เข้าไปครับ เป็นการพูดกันนะฮะที่สื่อสารกันเข้าใจนี่ครับ ไปไหนไหมครับเขาถามผมครับ เดี๋ยวบอกไม่เป็นไรครับ ถ่ายรายการอยู่อะไรครับ ถ่าย รายการ อยู่ ครับผมก็ตอบไปนะฮะเขาก็เป็น friendly ครับครับผมก็เป็นมิตรไมตรีนะครับผม ครับเราก็ตอบไปเห็นไหมครับเขา ทุกคนพูดกันอย่างมีมารยาทนะครับ <laughs> ออกกล้องหรือเปล่า <laughs> ครับ ก็เป็นการพูดกันอย่างมีมารยาทนะครับ ก็ไม่ได้เดือดร้อนชาวบ้านใครนะ ไม่มีคำหยาบนะฮะถ้าคุยกันดีๆก็คุยได้นะครับ เห็นไหมครับเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เขาไม่ทำให้เราเดือดร้อนครับ แล้วก็คุณก็จะมาบอกว่า Gta ครับ Gta ฮะ ทำให้คนอื่น เดือดร้อนจริงเหรอครับ ไม่ฮะ ไม่จริงเลย นะครับ ผมก็อยากจะพูดไว้แค่นี้นะครับนะ Gta อ่ะมันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรอกครับ มันแค่เป็นสิ่งที่ จำลองชีวิตคนเราฮะเพื่อให้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ว่าเราควรทำอย่างนั้นไหมควรทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนั้นแล้วจะได้ยังไงทำอย่างนี้แล้วได้ยังไง ให้เราไม่ได้มีประสบการณ์ในหลาย ๆ ด้านครับ ครับมันก็ยังเคลียร์ไม่จบนะฮะก็คือผมอยากจะพูดอีกอย่างเลยฮะคือว่าประเทศไทยเราอ่ะเป็นประเทศเสรีครับเสรีจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาว่าเพราะว่าประเทศเสรีอาจารย์กูเองทุยมุกอีกแล้วนะตัวไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศเสรีก็น่าจะปล่อยๆกันบ้างฮะคือเกมอ่ะผมก็ยอมรับครับว่ามันมีส่วน นะมันมีส่วนครับ แต่ก็มีน้อยมากไม่เกมมันไม่ได้ทำให้เราไปยิงกันนะครับผมพูดตรงๆนะถ้า Gta โดนแบนแล้วทำไมพวกเกมยิงปืนที่แม่งไล่ข่านปัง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 แม่งไม่โดนแบนนะ PBS FSA ผมไม่อยากจะพูดถึงแบบ แหวงกัดใครนะคือเกมนี้เป็นเกมที่ถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ คือเขาจ่ายให้คุณไงเขาถูกลิขสิทธิ์ไงครับใช่ไหมเขาถูกลิขสิทธิ์เขาเลยไม่โดนอะไรไงครับผมก็อยากพูดไว้นะฮะแล้วก็ คุณน่ะดูแต่ด้านเสียของเกมมันนะฮะคุณดูดิครับเกมมันน่ะด้านเสียคุณดูโอ้เกมทำให้เด็กไม่มีเวลากับครอบครัวไม่มีเวลาอ้าว งั้นผมก็ดูด้านเสียของโรงเรียนได้มั่งนะฮะแต่ผมก็คิดว่าโรงเรียนนะฮะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะข้อดีเยอะข้อดีเยอะฮะแต่ก็มีข้อเสียมั่งฮะถ้าผมเจาะจงแต่ข้อเสียอย่างเดียวของคุณนะโรงเรียนก็จะเป็นอะไรที่เน่ามากถ้าผมเจาะจงข้อเสียของโรงเรียนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าโรงเรียนไม่ดีนะครับโรงเรียนดีฮะดีมากครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะผมไม่ได้เด็กเลวอะไรขนาดนั้นนะคือ โรงเรียนก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าดูข้อเสีย ทำให้พลาดจากพ่อแม่ได้ไปเจอเพื่อนเพื่อนพาไปในทางที่ผิดอ่ะมันก็เป็นข้อเสียฮะผมก็เลยอยากจะพูดไว้นะคุณดูข้อดีของ แต่ละด้านบ้างนะฮะก่อนที่จะมาดูแต่ข้อเสียและย้ำมันไปนะฮะ นะผมก็อยากพูดแค่นี้นะครับทางด้านเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศทำไมเขาถึงไม่แบนกันล่ะเพราะว่าเขายอมรับได้ครับเขายอมรับได้ไงกับเรื่องแบบนี้นะฮะเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ ยอมรับได้หมดฮะอยู่ที่ตัวคุณเองคุณจะทำอะไรของคุณเอง คุณก็ทำไปฮะอยู่ที่ตัวคุณฮะไม่ได้อยู่ที่ สิ่งรอบข้างฮะอาจจะมีส่วนเล็กน้อยมากนะฮะแต่ถ้าตัวคุณควบคุมสติตัวเองอยู่มีวุฒิภาวะพอคุณก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสะดวกสบาย อาจจะได้เป็นถึงเจ้าคนนายคนกันเลยทีเดียวนะครับผมพูดไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ